ในบทนี้จะทำให้เห็ดของเราพัฒนาไปอีกขั้นนะคะ ก็คือจะทำให้เห็ดของเรามีขา ซึ่งการสร้างขาให้เห็ดเราสามารถสร้างได้ 2 วิธีนะคะ จะขอ Copy เห็ด ออกมาเป็น 2 ตัว วิธีที่ 1 ก็คือการ Copy ชิ้นส่วนที่เป็นลำตัว โดยการกด Shift D อยู่ในโหมดหน้าฟรอนต์นะคะ แล้วก็ทำให้ชิ้นส่วนลำตัวที่เรา แยกออกมานี้เป็นขาของเห็ด วิธีการก็ จัดตำแหน่งให้เหมือนกับว่าสิ่งนี้เป็นขา แล้วก็นำไปใส่ให้กับตัวเห็ดของเรานะคะ อยากให้ขายาวขึ้นก็ยืดในแนวตั้งกด S แนวตั้งคือกด Z นะคะ แล้วก็ Enter ทำให้เห็ดของเราเนี่ยมี ขาขึ้นมา ถ้าอยากให้ เรามีขาทั้งสองด้านเท่ากันก็ Apply Scale นะคะ Ctrl A All Transform แล้วก็ใส่เป็น Mirror มองในด้านข้าง ก็ทำให้เห็ดของเรามีขา อาจจะเพิ่มแขนเข้าไปด้วยนะคะ โดยการ Copy โดยกด Shift D เราจะได้ มาอีกหนึ่งคู่ ให้เราเข้าสู่ Edit Mode กด A นะคะ เพื่อเลือกส่วนนี้ทั้งหมด แล้วก็ทำการย้ายตำแหน่ง ถ้าหากว่ายืดในแนวข้างก็คือการกด S ตามด้วย X แล้วก็ยืด จากนั้นก็เสียบแขนเข้ากับลำตัว ตอนนี้เราก็จะได้เหมือนกับเห็ดเนี่ยมีแขนขา เราควรจะปรับรูปทรงของลำตัวเห็ดนะคะ โดยเลือกที่เป็นเฟสส่วนล่างของตัวละคร แล้วก็ย่อจากนั้นดึงลง เพื่อให้ดูเหมือนว่าเห็ดเนี่ยกลายเป็นทรงตัวอ้วนขึ้น ในส่วนของแขนขา ถ้าหากว่าเรามองไม่เห็นกด slash เพื่อให้ส่วนอื่นๆถูกซ่อนไปเหลือเพียงส่วนที่อยู่ด้านในนะคะ พอทำเสร็จพอเราเลือกได้แล้ว เราก็กลับสู่หน้าจอ ย้ายตำแหน่งเราก็ อาจจะปรับจุด เลือกจุดทั้งหมดหรือว่าปรับเป็นเส้นก็ได้นะคะ ย้ายตำแหน่งให้ ส่วนแขนยื่นออกมามีความกลมเหมือนกับเป็นแขนของเห็ดมากขึ้น ตอนนี้เห็ดของเราเนี่ยก็จะมีแขนกับขาแยกออกมาจากลำตัว เห็ดของเราเนี่ยก็จะมีตัวอ้วนท้วนแล้วก็มีแขนขานะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือ การสร้างให้ แขนกับขายื่นออกมาจากตัวเห็ด ซึ่งก็จะซับซ้อนกว่าการแยกส่วนนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะทำให้เห็ดเนี่ยมีลำตัวที่เราต้องการก่อน ซึ่งหลังจากที่เราปั้นได้แล้วเราจะ apply ตัว subdivision อย่างที่เราเห็นว่าตอนที่เราไม่ได้ apply หน้า edit ของเราเนี่ย รูปทรงของเห็ดจริงๆแล้วเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ แต่หลังจากที่เรา apply หรือว่าเราทำการบันทึกให้ modify นี้เข้าไปที่ลำตัวเห็ด ถ้าหากว่าเป็นเวอร์ชัน2.8 ลงไปจะมีคำว่า apply อยู่นะคะ แต่ถ้าหากเป็น 2.9 ขึ้นไปให้กดสามเหลี่ยม แล้วคลิกคำว่า apply เมื่อ apply ไปแล้วส่วนที่เป็น หน้า edit เนี่ยก็จะกลายเป็นรูปทรงของเห็ด ดังที่เราเห็นนี้นะคะ เราสามารถเปิด enable symmetry อยู่ทาง ขวาบนของหน้าจอ เพื่อให้เราสามารถเลือกซ้ายและขวาได้พร้อมๆกัน วิธีการสร้างแขนกับขาเห็ดก็คือเลือกส่วนหนึ่งที่เราต้องการจะทำให้เป็นแขนนะคะ แล้วก็กด E เพื่อ extrude ออกมา ซึ่งการ extrude หรือว่าการ ยื่นออกมาในวิธีนี้จะทำให้แขนกับขาของเห็ด กลายเป็นหนึ่งเดียวกับ ลำตัวของเห็ดนะคะ กด E แล้วก็ยื่นออกมา จากนั้นในส่วนท้ายเราก็กด S เพื่อสเกลลง ซึ่งส่วนที่ยื่นออกมาเป็นทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็ Symmetry ที่เราได้เปิดทำงานนะก็จะใช้กับการ extrude ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราอยากให้ข้างซ้ายขวา ไปพร้อมๆกัน เราก็จะต้องลบโมเดลออกครึ่งหนึ่ง delete face จากนั้นก็ใช้ mirror นะคะ ตรงกลางให้เช็คคำว่า clipping เพื่อที่ส่วนที่อยู่กลางหน้าจอจะถูกรวมเป็นเนื้อเดียวกัน แขนกับขาแบบนี้เราจะต้อง เพิ่มเส้นแล้วก็ทำให้มีความกลมมากขึ้นนะคะ ซึ่งการทำให้โมเดลกลมได้หลังจากที่เราเพิ่มเส้นตรงกลางแล้วก็ ใช้ bevel นะคะ Ctrl B แล้วก็เพิ่มเส้นจะทำให้วัตถุเนี่ยกลมขึ้น ด้วยวิธีนี้จะทำให้ แขนกับขาของเห็ดรวมเป็นชิ้นเดียวกับลำตัว ถ้าหากว่ายังกลมไม่พอเราก็เพิ่มตัว Subdivision Surface เข้าไปเพิ่ม ทีนี้ถ้าหากว่าเรามองแค่ส่วนของลำตัวของเห็ด เราจะเห็นว่ายังมีความเหลี่ยมอยู่มากกว่าความกลม นะคะ จึงดูมีความเหลี่ยมอยู่เป็นเพราะว่า โมเดลของเราตอนนี้เส้นที่เพิ่มเข้ามายังทำให้วัตถุดูแบน เราก็เลือกได้2วิธีก็คือจะเพิ่มความอ้วน ของแขนเห็ด นี่นะคะ แขนเห็ดก็จะโค้งกลมขึ้น หรือว่าจะค่อยๆลดขอบของโมเดล ก็คือขอบนี่คือส่วนที่เราเห็นเป็นเงาแบบ เราเห็นเป็นเงาสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็เลือกเอาเฉพาะแนวตั้ง ส่วนที่เราเห็นเป็นสันเลื่อนมาด้านใน เลื่อนไปด้านใน ลองดูก่อนนะคะว่าส่วนไหนที่เราควรจะดึงไปด้านใน โอเค วิธีนี้ก็ทำให้ เห็ดเนี่ยขามีความกลมขึ้น ถ้าหากว่าใหญ่เกินไป เราจะทำการย่อแขน ให้เราเลือกเฟซที่อยู่ปลายแขน จากนั้นกด Ctrl บวก จนถึงโคนนะคะ แล้วก็กด F เพื่อย่อ แขนเห็ดก็จะ เล็กลง แล้วก็ยืด จากนั้นก็กด slash เพื่อกลับมา ทีนี้เราก็จะได้เห็ดที่มีแขนมีขา 2 วิธีนะคะ สำหรับแบบแรก ตัวเห็ดของเราเนี่ยก็ยังสามารถจะดีไซน์ย้ายตำแหน่ง หรือว่าแก้ไขได้สะดวกนะคะ ส่วนในงานของแอนิเมชันถ้าหากว่ารวมเป็นชิ้นเดียวกันจะทำให้ดูเหมือนกับเป็นสิ่งมีชีวิตมากขึ้นนะคะ ก็แล้วแต่การดีไซน์ของ เราว่าชอบแบบไหนนะคะ